ตัวอย่างนี้เราจะสร้างหยดน้ำบนกระป๋องน้ำอัดลม โดยการใช้งานคำสั่งต่างๆ ซึ่งมีวิธีการดังต่อไปนี้ เปิดภาพชื่อ chap 14-003 ขึ้นมานะครับ สร้างเลเยอร์ใหม่ไว้ด้านบน เสร็จแล้วตั้งชื่อเลเยอร์ว่า water drop นะครับ คลิกเลือกเครื่องมือ Brush Tool เสร็จแล้วคลิกเปิด Panel Brushes ขึ้นมา ปรับแต่งขนาดและทิศทางของหัวแปรงนะครับ หลังจากที่กำหนดค่าเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกสร้างหยดน้ำบนภาพกระป๋องน้ำอัดลม โดยสามารถเพิ่มหรือลดขนาดของเครื่องมือได้ตามต้องการ เปิด Panel Brushes ขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับปรับแต่งค่า Size Jitter เพื่อสุ่มขนาดของหัวแปรง หลังจากนั้นกำหนดค่า Spacing เพื่อเว้นระยะของหัวแปรงเมื่อ drag mouse นะครับ ต่อไปกำหนดค่า Scattering เพื่อกระจายหัวแปรงออกเมื่อ drag mouse เมื่อปรับแต่งค่าเรียบร้อยแล้ว ให้ drag mouse สร้างหยดน้ำเล็กๆให้ทั่วภาพ กดปุ่ม Ctrl Alternate Shift E เพื่อรวมภาพเข้าด้วยกัน คลิกเมนู Image Adjustment Desaturate เพื่อตัดสีของภาพออกไป หลังจากนั้นนะครับ ให้บันทึกภาพเอาไว้ในโฟลเดอร์ที่ต้องการ ซ่อนเลเยอร์ภาพขาวดำและภาพหยดน้ำที่สร้างขึ้นนะครับ ต่อไปกดปุ่ม Ctrl J เพื่อสร้างสำเนาให้เลเยอร์ Background คลิกเมนู Filter Distort Displace กำหนดค่าที่ต้องการแล้วคลิกปุ่มโอเค เลือกไฟล์ภาพที่บันทึกไว้จากขั้นตอนที่แล้ว หลังจากนั้นคลิกปุ่ม Open นะครับ ขั้นต่อไปกดปุ่ม Ctrl แล้วคลิกภาพหยดน้ำเพื่อสร้าง Selection คลิกสร้าง Layer Mask ให้ภาพนะครับ เปิด Panel Style ขึ้นมา หลังจากนั้นเลือกสไตล์จากกลุ่มของ Web Style นะครับ เพื่อแปลงภาพให้กลายเป็นหยดน้ำ เปลี่ยน Blending Mode เป็น Multiply ซึ่งจะเห็นว่าหยดน้ำดูสมจริงขึ้น ดับเบิลคลิกที่ Color Overlay ปรับแต่งค่า Opacity เพื่อสร้างเงาสะท้อนบนหยดน้ำให้ชัดเจนขึ้น เสร็จแล้วคลิกปุ่มโอเคนะครับ และนี่ก็คือภาพที่ได้หลังจากปรับแต่งค่าทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะเห็นว่าเราได้ภาพหยดน้ำที่ดูเหมือนจริงมากทีเดียวนะครับ เพื่อกระจายหัวแปรงออกเมื่อ drag เมาส์ เมื่อปรับแต่งค่าเรียบร้อยแล้ว ให้ drag เมาส์สร้างหยดน้ำเล็กๆให้ทั่วภาพ กดปุ่ม Ctrl Alternate Shift E เพื่อรวมภาพเข้าด้วยกัน คลิกเมนู Image Adjustment Desaturate เพื่อตัดสีของภาพออกไป หลังจากนั้นนะครับ ให้บันทึกภาพเอาไว้ในโฟลเดอร์ที่ต้องการ ซ่อนเลเยอร์ภาพขาวดำและภาพหยดน้ำที่สร้างขึ้นนะครับ ต่อไปกดปุ่ม Ctrl J เพื่อสร้างสำเนาให้เลเยอร์ Background คลิกเมนู Filter Distort Displace กำหนดค่าที่ต้องการแล้วคลิกปุ่มโอเค เลือกไฟล์ภาพที่บันทึกไว้จากขั้นตอนที่แล้ว หลังจากนั้นคลิกปุ่ม Open นะครับ ขั้นต่อไปกดปุ่ม Ctrl แล้วคลิกภาพหยดน้ำเพื่อสร้าง Selection คลิกสร้าง Layer Mask ให้ภาพนะครับ เปิด Panel Style ขึ้นมา หลังจากนั้นเลือกสไตล์จากกลุ่มของ Web Style นะครับ เพื่อแปลงภาพให้กลายเป็นหยดน้ำ เปลี่ยน Blending Mode เป็น Multiply ซึ่งจะเห็นว่าหยดน้ำดูสมจริงขึ้น ดับเบิลคลิกที่ Color Overlay ปรับแต่งค่า Opacity เพื่อสร้างเงาสะท้อนบนหยดน้ำให้ชัดเจนขึ้น เสร็จแล้วคลิกปุ่มโอเคนะครับ และนี่ก็คือภาพที่ได้หลังจากปรับแต่ง